อึ๊บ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  เจอ dunk เข้าไป dunk ได้เฉยเลยงงนะครับแบบ dunk แบบงงๆนะเมื่อกี้ <laughs> dunk แบบงงๆสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเรา channel StepPLAY นะครับและเราอยู่ในเกมมือถือ SLAM DUNK นั่นเองครับในรูปแบบภาษาไทยนะครับซึ่งเป็นเกมจาก anime ดังแบบเป็นแนวบาสเป็น anime เก่าเลยนะแต่ว่าผมไม่เคยดูนะแต่ผมเคยเห็นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าดูเลยนะฮะเริ่มต้นด้วยอะไรเนี่ยนายสกุระงิ ตืด <laughs> ภาพมาแบบ
ごめんなさい、桜木くん。
anime เลยนะ ขอโทษนะซากุระงิ
私、バスケット部の小田くんが好きなの。
ชอบโยดาของชมรมบาสเกตบอลเนี่ย สารภาพรักอ๋อนะครับ
おめでとう花道。
แล้วนี่ภาพแบบเอาจาก anime เลยเหรอ
中学3年間で振られ続けて50人。
เอาจริงดิ
この怪記録は誰にも破れねえぜ。
ภาพแบบ anime เลยนะครับเนี่ย น่าจะเอาแบบเอามาเอาฉากมาเลยนะครับเนี่ยโหโคกโจมตีด้วยพวก เฮ้ยแจ๋วแจ๋วนะครับเฮ้ยแปลกดี อ๋อนี่คือแบบเส้นทางของเด็กหนุ่มคนนี้นะครับที่แบบเปลี่ยน ไปแบบไปเล่นบาสเกตบอล
世間は
เดี๋ยวมาดู gameplay กันนะครับว่าจะน่าสนใจมากแค่ไหนกันเชียวนะครับกับเกมนี้นะครับ
俺の心は冬のまま。
ก็เป็นเกมแนวบาสนั่นเอง
すみません。
โอ้โห
バスケットはお好きですか？
เธอชอบเล่นบาสเกตบอลไหม
何？
<laughs> แบบไอ้อะไรก็บาสเกตบอล
好みだ。
背が高いですね。
เธอสูงจังเลยนะเทียบกับ
ルカワ君とどっちが大きいかな。
ลูกคาว่าแล้วใครสูงกว่ากันนะโอ้โห
うわー、
โคตรสูงเลยสูงเฮียติดตัวดานได้เลยเนี่ย
すごい筋肉。まあ、足も
โอ้
スポーツマンなんですね。
อ๋อนางเอกวะเนี่ย
私、赤木春子と言います。バスケットはお好きですか？
รู้จะเป็นนางเอกเรื่องนี้นางเอกใครอ่ะนะครับผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะเพราะมันเก่ามากจริงๆมันเก่าเกินไปนะฮะ
大好きです。スポーツマンですから。
โอเค gameplay มันก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมมาอย่าลองเลยฮะ วันนี้เกมเพิ่งเปิดแบบว่า Early Access ให้ทดสอบในวันแรกนะ
ナイスアシスト。
รู้สึกว่าจะจำกัดผู้เข้าร่วมทดสอบนะครับ
行くぜ。
ประมาณน่าจะ 30,000 คนมั้งนะฮะฉันมาแล้วดัง มีฉาก cutscene แบบ anime จะได้ ฮึบวืด วืดยังไงหรือว่าแกทำไม่เป็น <laughs> อะไรเนี่ย
すごいわ、桜木くん。バスケット部に入るべきよ、絶対。
อ๋อคือพระเอกมันสูงไง เหมือนกับสามารถจะดังได้นะครับ
そうよ、絶対よ。すごいわ、すごいわ。
ข้ามเลยด้วยกันอ่ะอ๋อ กิจการวิทย์ไว้ ชมรมบาสโปรดใส่ชื่อ โอเคฮารุโกะเป็นนางเอกสินะครับชัวร์ 100% สำหรับในส่วนของกาชาตัวละครนะครับผมได้ลองหาค้นหามาแล้วนะครับผมหาไม่เจอนะครับว่ากาชาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแต่คิดว่า น่าจะไม่มีนะถ้าเกิดมีเนี่ยตัวเกมก็คงจะพาเราไปเปิดกาชาให้ดูแล้วแหละฮะแต่จากที่ผมเข้ามาดูในร้านค้านะครับก็พบว่ามันมีพวกตัวละครครับให้เราซื้อด้วยนะเห็นปะเนี่ย มีตัวนี้นะครับใช้แบบใบแต้มตรงลูกบาสตรงนี้นะครับแล้วก็มีเพชรด้วยนะครับ เนี่ย บางอันก็จะเป็นเนี่ย ให้เราซื้อนะครับเป็นพวกแบบตัวละครเห็นปะเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูนะตัวนี้ ตรงนั้นจะเป็นพระรองนะตัวนี้รู้สึกว่ามันดูแบบดูเด่น ซื้อเลย ฟึ้ม
まぐれがあるか。
สตาร์คนใหม่โอเค ทีนี้ผมได้ตัวละครเขาแล้วครับมาดูกันว่าในตัวผู้เล่นเนี่ยจะเป็นตัวละครหรือเปล่าใช่จริงด้วยนะครับนี่อยู่นี่เลยมาแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องอัปเกรดพวกเขาขึ้นมาเองนะครับ ผมจะอัปเกรดขึ้นไปเลยนะอัปเกรดด่วนไปเลย อ๋อถ้าเกิดอยากจะเพิ่มจาก rank D เป็น rank C เนี่ยก็ต้องมีการแบบเพิ่มเลเวลก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีตั๋วตรงนี้ให้พอด้วยนะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ต้องไป drop มานะครับนี่จากพวกนี้เลยนะครับ ถึงจะสามารถจะพัฒนาตัวละครจาก rank D เป็น rank C ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมี skin นะครับก็คือแบบพวกเสื้อต่างๆนะครับ
まぐれがあるか。一つまぐれがあるか。一つ教えとい
เฮ้ยผมสามารถใส่เสื้อสีขาวได้
一つ教えといてやる。
อ๋อคือ skin ก็แค่เสื้อเป็นแบบเสื้อบาสเลยนะครับโอเคนี่เป็นค่าพลังตรงนี้นะครับนี่ก็จะ
まぐれがまぐれがあるか。まぐれがあるか。
ประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราไปลองตัวละครใหม่ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมซื้อได้แค่ตัวเดียวเอง <laughs> ลองเล่นไปก่อนนะแล้วค่อยไปเก็บนู่นเก็บนี่ในส่วนของโหมดการเล่นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบต่อสู้โหมดครับก็คือจะมีผู้เล่นคนอื่นนะครับแล้วก็มีโหมดแข่งขันนะครับที่เราสามารถจะ create ห้องเองได้ด้วยนะเอ้ยเจ๋งมากนะครับเนี่ย สร้างได้ด้วยนะครับแล้วก็มีโหมดแบบ ranking game นะครับแบบเป็นโหมด rank นะครับต้องเอาชนะเราก็ไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็โหมดเดี่ยวอันนี้จะเป็นโหมดพวกแบบแนวเนื้อเรื่องนะฮะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้มาโหมดที่เราจะเล่นก็คือต่อสู้โหมดนะครับ ลุยเลย โอเคพร้อมครับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนอื่นนะ ดูแล้ว
まぐれがあるか。
คิดว่าน่าจะใช่ ตัวคนที่ผมเลือกคือตัวนี้เลยนะครับที่เพิ่งได้มา ที่เป็นพวก skill โอเคยืนยันเลือกตัวนี้นะครับแล้วก็ เลือกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ แต่เราไม่มีให้เลือกนะ สามารถจะเปิดไมค์คุยได้ด้วยนะครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ตรงมาเพื่อน โอ้โห ยากอยู่ เอาเว้ย ผมนี่มั่วเลยเนี่ย หาตัวละครตัวเองยากมากนะครับต้องดูใต้ตีนเอา แล้วดูลูกบอลไปด้วย ผมว่าอยู่ไกลๆดีกว่า โอเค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 
バシバシ来い。
นี่มันต้องอย่างนี้สิวะ โธ่นะครับ นี่อย่างนี้ดูตัวอย่างนี่ โอ้โห3 แต้ม ไม่3 แต้มเวรกรรมงี้รู้งี้ส่งให้เพื่อนเพื่อนดีกว่า ไป อึ๊บ เอ้ยโถเอ้ยอึ๊บอุ้ยเวรแล้ว
湘南が優勝するんだ。
ลงนะครับ บ้าเอ้ย งงบอกเลยงงปุ่มคือเรื่องคืองงปุ่ม อ๋อ ด้วยความเร็วสูงเรียบร้อย
絶対勝つんだ。
เฮ้ยมายังไงต่อนี่คือประกบนะครับอุ๊บ โอ้ไม่ลงหรอก ส่งบอลมาเร็วส่งบอลมาเร็ว โอ้โหลงว่ะ อึ๊บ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  เจอดังเข้าไปดังได้เฉยเลยงงนะครับแบบดังแบบงงๆนะเมื่อกี้ <laughs> ดังแบบงงๆ โอ้โห เอาใครดีเดี๋ยวผมจะส่งชุดให้นะครับ ชุดเลย เฮ้ย what the fuck
決めてやる。
ไม่ เอาวะเอามาเล่นบ้างเอามาเล่นมันเล่นบ้างไม่ลงจบการแข่งขันเราชนะนะครับ โอเคจบการแข่งขันไปนะครับเราก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ก็ได้ของรางวัลอะไรต่างๆมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม SLAM DUNK นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถจะไปโหลดเกมนี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมเนี่ยเต็มหรือยังนะครับก็ลองดูเนาะแล้วก็สามารถจะเข้ากลุ่ม community นะครับพูดคุยอะไรต่างๆของเกมนี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับบ๊ายบายครับ